ไซส์อะไรคะ XL พนะ หูเบิร์ดหูเบิร์ด อยากเบิงอยู่เพิ่นว่า น่าจะ XL นั่นแหละค่ะ ถ้างั้นไม่ชื่อหำตรงหรอกค่ะ นั่นบอ โอ้ย ผู้เจ้านี่ก็เบิ่งแต่แนวเดียว <laughs> เดี๋ยวจะอยากหนูอยากรู้อยู่ทำไมเรียกพี่เบิ้ลเรียกหำตรงที่เรียกหนูเรียกอีหลาน้อยพะนะ อีหลาน้อย หำตรง มันบ่แมนเลยเดี๋ยวนี้มันบ่เกิงกัน เออ อีหลาใหญ่แมนถูกต้องอีหลาใหญ่ <laughs> เอิ้นไม่เด้อวันนี้เด้อเอิ้นอีหลาใหญ่เด้อแฮชแท็กอีหลาใหญ่วางสิเด้อ หากเอิ้นอีหลาน้อยมันบ่เกิงกัน อ่ะมวนมวนกันต่ออุ่นเครื่องแล้วอุ่นเครื่องอีก เดี๋ยวรอบหน้าได้สนุกกันแน่นอนกระโดดเลยนะคะ